สวัสดีครับ วันนี้เราก็มางานเพื่อนช่วยเพื่อนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยของ SME
เราจะไปเข้าไปในงานนะครับ SME เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับของขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย ครับ เดี๋ยวไปครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องมาสายชื่อลงทะเบียนตรงจุดนี้นะครับพอเรามีการลงทะเบียนก่อน เราก็เลยได้เข้าไปนั่งในห้อง VIP หลังจากนั้นคุณพิธาก็มาแล้ว จริงๆมาก่อน ที่เราจะมาด้วยนะ เขาขึ้นไปประชุมกันข้างบนก่อน ตกลงกันว่า SME จะไปทางไหน เดี๋ยวมาดูว่าคุณพิธาจะดูแล SME ขับเคลื่อนเศรษฐกิจยังไง ให้ชาว SME อย่างพวกเราได้ไปต่อได้นะครับ วันนี้ก็มีผู้สื่อข่าวเกือบทุกช่องได้มาทำข่าวกันที่นี่ทั้งหมดเลย
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงข่าวการประชุมร่วมกันนะครับ ระหว่าง สมาพันธ์ SME กับทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลนะครับ เราก็ได้พูดคุยถึง ทิศทางในการบริหารเศรษฐกิจแบบมหภาคนะครับในการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายก็คือค่าใช้จ่ายต้นทุนทางพลังงาน หรือต้นทุนทางการเงินนะครับที่ SME เข้าถึงได้ยากแล้วก็ต้องมีการกู้นอกระบบก็ดี หรือว่ากู้ในดอกเบี้ยสูงก็ดี ขยายโอกาสก็คือการขยายโอกาสในการต่อรองนะครับ สิ่งที่สมาพันธ์ขอมาก็คือขอเป็นสภา SME นะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสในการเข้าไปพูดคุยยกตัวอย่างเพิ่งขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าพี่น้อง SME ได้รับผลกระทบจากการขึ้นดอกเบี้ยแต่ไม่มีโอกาสได้ไปพูดคุยเรื่องนี้กับตลาดทุนหรือสภาของการค้าไทย หรือว่าสภาสมาคมธนาคารเป็นต้น หรือกระทรวงการคลังเป็นต้น ก็น่าจะเป็น 3 หลักๆเลยนะครับที่เราตั้งรัฐบาลเมื่อไหร่ได้ความสำเร็จเมื่อไหร่ก็จะรีบผลักดันในการที่จะเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย แล้วก็ขยายโอกาสให้กับ SME แล้วก็ให้กลับมาฟื้นโดยเร็วหลังโควิดนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อสู้กับ เศรษฐกิจโลก แล้วก็สร้างเศรษฐกิจฐานรากขึ้นมาในประเทศไทยให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับครับก็ขอจบการแถลงข่าวในส่วนของพวกเรานะครับ เอาถึงสัก 4 โมงเย็นนะครับ ขอสัก 10 นาทียกมือเลยครับ นะครับ 6 คำถามน่าจะพอดีนะครับ ท่านที่ยกมาแล้วนะครับเชิญเลยครับ
ครับขอบพระคุณครับก็เป็นกระบอกเสียงนะครับในการที่เราจะทำดำเนินการเรื่องของการตั้ง สภา SME ด้วยดีไหมครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ความสำเร็จในวันนี้คือแนวทางการทำงานของพรรคก้าวไกลเกี่ยว
ชุดอันนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ อันนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งก็มี คณะทำงานเพิ่งเริ่มประชุมกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็ดูเรื่องเนื้องานไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถึงเวลาว่าใครเหมาะสม ซึ่งก็จะแสดงออกในการประชุมนี่แหละ พอเห็นปุ๊บก็น่าจะได้ผงครม.ในช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกทีสิ่งที่ต้องทำทันทีก็อย่างที่สรุปใจความสำคัญก่อนที่จะเริ่ม รับคำถามจากสื่อมวลชนนะครับ ก็คือต้องใช้ได้ไว
หลังจากแถลงข่าวเสร็จคุณพิธาต้องรีบไป สนามบินเพื่อที่จะไปลำปางหรือเปล่านะ ไปอีกจังหวัดหนึ่งต้องรีบขึ้นเครื่องกลัวตกเครื่องบินเลยรีบกันใหญ่เลยแต่ก็ ยังไงก็ต้องมีแฟนคลับเข้ามาติดตามกันเยอะแยะอยู่รออยู่ข้างนอก ตอนนี้คุณพิธาก็ได้สวมเสื้อ SE ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าจะให้ความช่วยเหลือกับ เราชาว SME พวกตัวเล็กตัวน้อย ที่มีกำลังทรัพย์ไม่มากกับ SME ระดับชั้นใหญ่ๆขอให้คุณพิธาช่วยเหลือและจริงใจในการบริหารงาน กับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของ SME นะคะ
วันนี้เราก็มา ถ่ายรูปกับคุณพิธานะครับมาเรื่อง SME นะครับว่าจะทำยังไง
โอ้โห แฟนคุณพิธาแฟนคลับเยอะจริงๆเลยเรียกพ่อตลอดเลยเราก็งงตอนแรกว่าพ่อคือใครอ๋อ พ่อส้มนี่เองคุณพิธา แฟนคลับเดินตามคุณพิธาไปถึงรถ เพื่อที่จะไปขึ้นสนามบินไปที่อีกจังหวัดหนึ่งในเวลา6 โมงมั้ง เพราะว่า ต้องรีบขึ้นเครื่องเดี๋ยวตกเอา หลังจากนั้นเราก็ได้ถ่ายรูปคู่บ้างไม่คู่บ้างคนมันเยอะแยะไปหมดเลย ลุงเทวดาแกก็มาด้วยนะเนี่ยสินค้าเราที่เขายกไป ส่วนในนี้คุณแม่เป็นกรรมการอันนี้ถ่ายรูปรวมสมาคม SME ทั้งหมดเลย นี่คุณพิธากำลังจะไปละ บ๊ายบาย เลขนี้จะออกไหมหนอ